จะมาพูดถึงอาณาจักรโบราณที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความคลาสสิก ซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยเขาลงทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็สามารถเล่นผ่าน Windows ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะ support เป็นไฟล์ APK ซึ่งเราเนี่ยสามารถลงบนตัวจำลองตัวมือถือได้ครับผม ซึ่งตัวเกมนะครับต้องบอกเลยครับว่ามีความน่าสนใจของตัวละครต่างๆ ที่มีศิลปะในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นนักรบ นักเวท ทาซอน ทักษะ skill ต่างๆ ของตัวละครเนี่ยก็สำคัญนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์และอัญมณี เมื่อเราสวมใส่เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นฟาร์มง่ายขึ้นด้วย ก็พร้อมที่จะให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของ NFT อาณาจักรโบราณที่คุ้มค่าและสามารถทำเงินได้อีกด้วย ก่อนที่เราจะรับเงินเนี่ยผู้เล่นจะต้องเชื่อมต่อกระเป๋านะ การรับเงินของเขาครับก็จะมีเส้นทางประมาณนี้ครับ สามารถเล่นฟรีได้ หรือว่าจะเสียเงินก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นฟรีเนี่ยจะไม่สามารถทำการ earn เป็นเหรียญของเขาได้นะครับ แต่เราจะได้รับเป็นโกเพื่อไปทำการซื้ออาวุธต่างๆ แล้วก็เล่นออกมาได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะทำการ earn เนี่ยเพียงแค่ซื้อ NFT 1 ตัว เราก็สามารถทำการ earn ได้แล้วนะ แล้วก็จะมีเรื่องของ VIP ด้วยนะ ก็จะมี VIP 1 VIP 2 จนไปถึง 12 เลย ยิ่ง VIP เราสูงเท่าไหร่ครับทำให้เราได้รับสิทธิประโยชน์เนี่ยมากขึ้นด้วยครับ และนั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องมี VIP เยอะๆครับ ยิ่ง VIP เราสูงมากเท่าไหร่ครับ ยิ่งเราจะได้รับโบนัส และก็ได้รับเป็นสิทธิพิเศษต่างๆ เราก็จะได้รับเป็นโบนัสพิเศษครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลด ROI ได้มากขึ้น และนี่จะเป็นรูปแบบกล่องต่างๆ ที่ขึ้นอยู่กับระดับ VIP ของเรา เมื่อเรามีอุปกรณ์ดีๆ ไอเทมดีๆ เราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าตีบอสได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถใช้ทักษะ skill ของตัวละครต่างๆ บวกกับไอเทมที่ดีก็จะสามารถทำผลกำไรได้ดีครับ map ในเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 map ด้วยกัน map แรกเนี่ยจะเป็นแผนที่โลกครับ ที่สามารถเข้าร่วมได้ทุกคนเลยนะ map นี้ แต่ว่าอัตราการ drop เนี่ยก็จะต่ำแล้วก็โอกาสที่เราเนี่ยจะได้ของก็จะต่ำลงไปด้วยครับ เพราะว่าเหมือนเป็น map ฟรีนั่นแหละ คือถ้าเราเล่นนะครับคนที่มี NFT หรือว่าใช้โทเค็นนะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นของแบบอย่างเช่นโลหะเนี่ยก็จะแลกในอัตรา 1 ต่อ 1 หรือว่าทองคำเพื่อซื้ออุปกรณ์ในร้านของเกม หรือว่าเราจะเสริมความแข็งแกร่งครับ เราก็สามารถใช้ทองเนี่ยแลกได้ หรือว่าเราเนี่ยสามารถนำของนะครับไปขายในตลาดเพื่อรับเป็นโทเค็นหรือแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นตัวดอมได้นะ ตัวแผนที่ที่2นะครับก็จะเป็น NFT สำหรับผู้เล่นที่ใช้โทเค็นดอมเพื่อซื้อการ์ด VIP ครับจาก Market แล้วก็เข้าสู่แผนที่นี้ อัตราการ drop ไอเทมหายากและ NFT บนแผนที่นี้เนี่ยจะสูงกว่าแผนที่โลกครับ และมีโอกาสที่จะได้รับโทเค็นของกษัตริย์นะครับ หรือว่าโทเค็น king นั่นเอง แผนที่สุดท้ายครับเป็น VIP แผนที่ VIP เนี่ยมีอัตราการ drop ความหายากของไอเทมเนี่ยสูงมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับแผนที่อื่นๆนะ แล้วก็ระดับ VIP แต่ละระดับเนี่ยมันจะเชื่อมโยงของ VIP แต่ละระดับด้วยนะ ยิ่ง VIP สูงเท่าไหร่ครับ อัตรา กำไรหรือว่าการ drop item ครับที่จะได้ของเนี่ย rare ๆก็สูงขึ้นครับทำให้ถ้าเกิดว่าเรามี VIP ที่ดีครับเราก็จะได้รับไอเทมที่ดี แล้วก็ NFT เนี่ยเอาไปขายในตลาดเราก็จะได้รับโทเค็นด้วยครับหรือเอามาใส่ในอุปกรณ์ตกแต่งตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยตัวระยะ ROI ครับมีระยะเวลาที่สั้นลงครับหากว่าเรามีเวลาเล่นอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวันขึ้นไปครับภายใน 20-30 วันเนี่ยเราก็จะคืนทุน หรือเราสามารถที่จะต่อยอดทำกำไรจาก NFT หรือว่าจากการขายสินค้าต่างๆ หรือจากการฟาร์ม monster การล่าบอสต่างๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยคืนทุนได้เร็วขึ้นด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของการเข้าร่วมสงครามกิลด์เนี่ยก็มีให้เล่นกันด้วยนะครับ ที่ต้องการเนี่ยก็คือเราสามารถเข้าร่วมแล้วก็ทำการฝากเงินบางส่วน ฝ่ายที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับรางวัล แล้วก็ในส่วนของเวอร์ชันที่ 2 ครับก็จะเปิดเร็วๆนี้ ซึ่งจะมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นสงครามWorld Boss หรือว่าการต่อสู้กิลด์การอัปเดตรางวัล NFT ต่างๆนะครับ ก็รอติดตามได้ที่ Telegram ของเขาได้เลยนะ ระบบเหรียญของเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ประเภทครับ โทเค็นแรกเนี่ยก็จะเป็นโทเค็นที่เขาใช้ในการแลกเปลี่ยนทั้งในกระดานแล้วก็ภายในเกมครับ ก็คือเหรียญดอมนั่นเอง จะมีอุปทานทั้งหมด 2,000 ล้านเหรียญ แล้วก็จะใช้อย่างเช่นพวกการ staking การทำฟาร์ม การชำระค่าธรรมเนียมนะ แล้วก็ชำระใน Marketplace รางวัลในการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ การซื้อขายสินค้าที่ดินเพื่อสภาพคล่องในการแลกเปลี่ยน แล้วก็เหรียญที่ 2 ครับ จะเป็นเหรียญโก ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญภายในเกม เราก็จะได้รับเหรียญนี้เนี่ย แล้วก็นำมาทำการซื้อของในตลาดในเกม เข้าสู่แผนที่ VIP สามารถเลือกซื้อไอเทมใน game shop ได้ก็เอาง่ายๆครับ เป็นโทเค็นที่สำหรับใช้แลกเปลี่ยนภายในเกมเลย ในส่วนของสกุลเงินที่ 3 ครับ ก็คือเหรียญคิงนะ เหรียญนี้เนี่ยอุปทานไม่จำกัดจะใช้ในกรณีที่เราเข้าต่อสู้กับบอสเพื่อรับโทเค็นคือเหรียญนี้เอาง่ายๆว่าเป็นเหรียญสำหรับต่อสู้กับบอสเอาไว้เป็นจ่ายค่าผ่านทางเป็นตั๋วนั่นเอง ในส่วนของ NFT และกล่องเนี่ยที่เราได้มีการซื้อในรอบ seed หรือรอบส่วนตัว หรือรอบสาธารณะก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าผู้เล่นเนี่ยมีการซื้อแล้วนะ สามารถที่จะนำมาเก็งกำไรในอนาคตได้เพราะว่า NFT พวกนี้เนี่ยมันจะมีราคาที่สูงขึ้นครับ นอกจากนี้ครับสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราในการต่อสู้ในด่านต่างๆ หรือว่าลง map ต่างๆ ล่าบอสได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งได้ ซื้อแล้วคุณก็จะได้รับสิทธิ์เข้าถึง map VIP ก็จะทำให้ ROI ของเรานั้นสั้นลงแล้วก็ได้รับผลกำไรที่ดีขึ้นด้วยครับ ผู้สนับสนุนและพันธมิตรต่างๆ ก็มีพันธมิตรหลากหลายเลยนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยดูน่าเชื่อถือแล้วก็น่าเล่นจริงๆสำหรับใครที่พลาดรอบ Private Sale ไปแล้วครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวจะมีรอบ Public Sale อีกในวันที่ 18 แล้วก็ 19 และกิจกรรมต่อเนื่องครับในวันที่ 19-20 แล้วก็ 19-21 เนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมกันได้ผ่านช่องทาง Telegram หรือว่าจะไปดูที่หน้าโซเชียลต่างๆ ที่เขาได้ทำการลงเอาไว้ครับ หน้าเว็บอะไรต่างๆ นะสำหรับใครครับที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามใน Telegram กันได้เลย